ทำมาตลอดทั้งชีวิตนะครับได้เป็นเพราะว่าปัจจัยหนุนนำส่งให้กับดวงวิญญาณของท่านรองสุพงษ์นั้นได้ไปสู่ใน สัมปรายภพ ในภพหน้าต่อไปนะครับ
หกนาฬิกากับสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ
ครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับ
ฌาปนกิจ
ขอบคุณนะครับท่านทั้ง
รอง สุพงษ์พันเฉลิมชัย
คุณอนันต์พันเฉลิมชัยนะครับคุณสมเจตพันเฉลิมชัยคุณอรวรรณพันเฉลิมชัยนะครับ
ที่วัด เขาดินวนาราม
ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านจริงๆครับ
ก็กำลัง
ตั้งแต่วันแรกในค่ำคืนวันที่ สิบสอง นะครับพฤศจิกายนนะครับ
อยู่ในช่วง ของการขึ้นไป
จนมาถึงวันนี้นะครับ
วางพวงหรีด
เป็นวันที่ ฌาปนกิจนะครับ ร่างและวิญญาณของท่านรองสุพงษ์นะครับ ในฐานะตัวแทนของเจ้าภาพในฐานะของพิธีกรนะครับต้องกราบขอบพระคุณในเสียงนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน อาจจะกล่าวทักทายทุกท่านได้ไม่ ทั่วถึงนะครับเอ่ยนามหรือเอ่ยชื่อตำแหน่งผิดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ